นี่ต้อนรับเข้าสู่นี่คือสวัสดีครับไอเด้ครับเป็นไงครับไม่ค่อยยิ้มเลย
อืม
ลาดพ่อไงเป็นชื่อไว้
ราชา
สบายดีวะ
สบายดี
สบายดีนะไอเล็กไม่ค่อยเอากล้องนะช่วงนี้นะไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะนั่งเลยเนาะ เอาละครับตอนนี้ก็หลังที่มาถวายแล้วก็ช่วยกันย้ายเข้ามาที่ห้องครัว ช่วยกันก่อนนะครับอันนี้คือสำหรับที่ต้อนรับแขกอย่างดีเลย One two three caption อย่าลืมยุ่มค่ะ one two three caption <laughs> นี่ครับหมู่บ้านตงสีนะจากเอาทักทายครับใบสูงค่ายินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนวัดงานครับสวัสดีครับสามสาวเป้ากาด เอาละครับไม่ทรงค่า ไม่ทรงค่านะครับสวัสดีตอนเช้าท่านผู้ชมครับวันนี้มายืนอยู่ที่บ้านของผมนะ Seem Hug รักเธอนะครับวันนี้คือวันที่5วันที่เรากำลังจะเผชิญ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดแงนนะเราก็ กำลังจะมี วิธีการสุดเผาสดนะครับใครมีของดีต่างๆก็เชิญมาเลยนะครับ <laughs> ก็จะเอาไปไว้ที่วัดสดแล้วก็จะสด ภาษาไทยหรือว่าใส่ใจซิมหรือว่าต่างทีซิมนะทีนี้ก็จะใส่ใจวัวสดนะครับก็เชิญท่านผู้ชมเข้าสู่หมู่บ้านวันงานวันนี้นะครับก็ท่านผู้ชมจะได้เห็น สาวงามตามท้องเหลืองแห่งเชียงตุงของเรานะแล้วก็ ประเพณีฟ้อนรำแห่งเชียงตุงด้วยนะครับโอเคตอนนี้ก็หนุ่มสาวหมู่บ้านวันงานกำลังรวมตัวกันเพื่อจะต้อนรับแขก ที่เราเชิญมาวันนี้นะครับก็ รอติดตามชมเลยนะครับผมจะพาท่านผู้ชมเข้าสู่โรงเรียนวัดบ้านแงนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงบันดาลใจของสมัครเธอนะครับจิ้นชู โอ้โหนี่ครับสวยมากครับหลอกทันตะวันแห่งหมู่บ้านบ้านแงนเรา นะครับตอนนี้ก็รวมตัวกันนะครับตอนนี้อยู่ประมาณ 7:30 ถึง 8 โมงเนี่ย สาวน้อยที่กำลังจะฟ้อนรำแห่งวันงานกำลังเชิญมาแล้วครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 9 โมงแล้วครับ โอ้สวัสดีครับน้องลาวันครับสวัสดีก่อนสิ ไปไหนมา
ไปแต่งหน้ามา
โอ้ไปแต่งหน้ามาที่ไหนแต่งที่ไหน บ้านน้องเอเหรอสาวแต่งหน้าที่บ้านของน้องหมวยคำลาวนะ เอาเราไปดูสาวสาววันงานเราแต่งหน้าก่อนเท่านั้น โอ้บ้านของน้องหมวยคำหอมนะ ไม่รู้ว่าอยู่ในเอยเนยเอยเอยเอยอยู่นี่หรือเปล่าเนาะนี่ครับอ๋อนี่ครับสาวๆมารวมตัวที่นี่นะ เอารอก่อนมันไปดูกันเอาละครับไม่สงค่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่อง Seem Hug รักเธอสำหรับบรรยากาศตอนเช้าและก็หลอกไม้งามๆแห่งหมู่บ้านสาวงามเชียงตุงนะครับ ก็คือวันนี้ก็คือเป็นวันสำคัญมากครับท่านผู้ชม So welcome back to Seem Hug Channel again. Today is we would like to Invite you to visit my village, WanNgain. Yeah, also today is like auspicious of maybe Saturday. Yeah, not Sunday yet. So all cute girl preparing to go to the monastery and prepare the traditional dress for dancing. For traditional dancing today. Last night they also parties how to dance the traditional dancing. So now they are preparing to make wearing the traditional dress and beauty. Yeah. กำลังจะมาอีกนะ อ๋อ นี่ครับ โอ้โห นี่คือชุดประจำแห่งหมู่บ้านของเรา ก่อนจะไปทำบุญนะนี่ครับ วันนี้จะไปทำอะไรครับ
นี่จะไปลองซอม
เราเรียกว่าตักบาตรนะภาษาไทยนะ
ตักบาตร
โอ้โห อัมเปา สวัสดีครับ คนสวย วันนี้สวยมากทุกคน We would like to invite you to our village and monastery. So today we will going to party dancing, and then all cute girls waiting for each other now. So the preparing is coming. Yeah. โอ้ สวยทุกคนเลยครับ เนี่ย all beautiful. So they have to lock the door. อันนี้คือเป็นชุดรุ่นใหม่แห่งเชียงตุง เฮ้ย ช่วงถ่ายคลิปอยู่เนี่ย นี่ they also YouTuber channel. โอเค นี่ครับ สองสาวมาแล้ว นี่ครับ ชุดประจำ สวัสดีครับ น้องหลาววันกับหลาวเหลิน เฮ้ย มาอยู่ใกล้ๆกันหน่อย ถ่ายรูปก่อน มา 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 ถ่ายพุงตะคืนก่อนนี่ นี่ เยอะขึ้นมาก่อน ใจนะ เอาเด็กตังกลุ่มสาวน้อยวันแงน เป็นไงละวัน นี่ สวยมากเลย มาอยู่ที่ไหน มาที่ไหน มาอยู่ที่ไหน ฮะ ผมตึงมาก เป็นนังเนาะ นี่ครับ สิ้นร้อนแล้ว <laughs> ถ่ายเบื้องหลัง <laughs> ตลกนะครับ เอา มา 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 สาววันแงนมาทั้งหมด เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน โอ้ย มอเตอร์ไซค์มาแรง โอ้โห น้องหอม น้องหอมหนุ่มอยู่ไหน หอมหนุ่มยังไม่มานะ หรือว่าไปวัดอะ โอ้ แต่ละชุดไม่เหมือนกันนะ ทำไมไม่ใส่ชุดมันจะเด้งเด้งอย่างเงี้ย อ๋อ สั่งเย็บไม่ทัน เฮ้ย ป๊อบพุงกันแน่ ปึ๊ดกึดกันนะ โอ้ย มีเบื้องอะ เอาวันยิ้มหน่อย ต้องยิ้มบ่อยๆ มาป๊อบพุงกัน เอาเข้าแถว เข้าแถว สังเกตออกมาเซ็งมันนั้น นี่ นี่ เดี๋ยวไล่เฮิรนนั่งหลัง เข้าแถว เข้าแถว ป๊อบพุง ป๊อบพุง เฮ้ย สังเกตมา สังเกตกล้ามานี่ ระวังไง กำลังยุ่งๆเอาเข้าแถวเข้าแถวป้อผงกำมือ
อยู่เก่าที่ก็ตกเกินนี่
แก้ว
มาตั้นเดินมาตั้นเดินป้อผงกำเอาเข้าเข้าแถวเข้าแถว
นี่นะมีบานางแน่ทำแล้ว
ต่อที่ไหน เนี่ยมีหลอกไม้ไว้
ลูกค้า
เอาป้อได้กันเมื่อนั้น
ก็มา
พร้อมหรือยังสาวๆวันงานเข้าแถวเหงียงข้างเข้ากูก็
อ้าวเดี๋ยวนะนี่เปิด
เอาแล้วเอาแล้วเอาหมูมาอยู่ตั้งหน้าเบิ้ล สินมันแปลกสองก้อตั้งหน้าตั้งเอาอันหอม
ตั้งหางดอกนั่น
อยู่ตั้งหาง นี่นะ
ตั้งหางดอก
มันซื้อสกุ้มเหมือนนั้นโอเคมีหลอกไม้ด้วยนะ พร้อมหรือยังครับ3 2 1 0โอลิเติ้ลฮัทกูก็ หมูใจน้อยโอเค นี่ไงหมูลิเติ้ลฮัทอ่ะ
เป็น500บอก
<laughs> ก็ในตัวกล่องตัวกล่อง one two three capture
ก็มากแต่ก่อน
การรายการกันนะมันเนาะ เอากันถ่ายจำๆถ่ายจำๆเอาหน้ากองใหญ่มากมาเว้ย1 2 3 capture ยุ่มยุ่มยุ่มตืดอ่ำป้อมยุ่มแน่ยุ่มแน่บ่1 2 3โอ้โหเรียบร้อยครับยังนัดเพื่อนๆอีกนะนี่ประมาณ10 กว่าคนสาวน้อยบ้านงานเพื่อจะฟ้อนรำวันนี้นะเอาถ่ายคลิปเปิดคลิปก่อนเท่านั้น
โอเค
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ <laughs> ก็ใส่ชื่อว่าน้อง คำหลาวสาวน้อยบ้านแงนเนี่ยเนาะ
อันนี้ค่ะคำเหรอ
ก็ว่าเลย
เอาอุ้ยอ่ะแป๊บนึงถ่าย
ถ่ายก้อยบนซูพี่ว่าถ่ายที่เดียวเอา อันเปาเป็นไงครับสบายดีไหมนี่ไงโอ้โหแต่งตัวเป็นสาวใหญ่แล้วตอนนี้นะ <laughs> สาวในคนนี้เก่งมากขึ้นต้นมะกอม ไปเลยไปเลยเอาขึ้นไปเลยแล้วน้องหอมหนุ่มยังไม่มารอน้องวันนี้ก็จะได้เห็นยูทูบเบอร์หลายๆคนนะครับที่กำลังจะขึ้นมา ชมบรรยากาศฟ้อนรำแห่งวันงานเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จากช่องของผมนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดสิ่งดีๆแล้วก็ในช่องของผมนะครับ ไปเลยนี่ครับหลอกไม้มันงานเราสวยมากเลย นะวะ โอ้ ตามไปเลยนี่ครับ คณะฟ้อนรำมันงานเรา นี่มายืนอยู่ที่บรรยากาศที่กำลังคึกคักแห่ง โรงเรียนวัดบ้านแงนนะครับ อันนี้คือคณะกลุ่มสาวน้อยกำลังจะพ้อนรำหรือว่ารำวง แห่งนครเชียงตุงวันนี้นะ หลายหลายคนก็ เพิ่งจะใส่ชุดเหมือนกันมาทั้งหมดเลย แล้วก็รอตักบาตร ก่อนที่เราทำภาวินีสุดถอนคาถาอาคมนะอ๋อดูวันนี้ก่อนเท่านั้นเด็กน้อยแห่ง
อากาศทางเข้าวัด จากนี้
โรงเรียนวัดบ้านแงนนะแล้วก็จะได้เห็น
เป็นเมืองครับ เนี่ยเกิดมาก็เป็นก้นดีก้นงามแล้วก็เปิด
ภาวินีที่กำลังจะ ถอนสุดพระวุสดแห่งโรงเรียนวัดบ้านแงนของเรานะก็ดูบรรยากาศรอบๆนะสาวน้อยกำลังยินดีต้อนรับแขก
อากุศลกรรมมันติดนิดมาเลยเนี่ยมันก็จังเลยมาเป็น คนขี่ขี่ก็เปิดมันว่าเคยทำในที่ติดว่าตีอันเรียงวันนั้นมันก็ออกไปที่อันเรียงว่าเนี่ยมันถึงวดมัน
เพื่อจะขึ้นมาทางนี้นะโอเคเรามาถ่ายพระวุสดก่อนที่พระอาจารย์เขายังไม่มานะ เอาเราไปดูกันก่อน
ก็ไม่ มันลูกตีเลี้ยงมาวันไหนสีตาก็
โอ้สุดยอดนะ
มันไหนสำคัญกว่ากันเลย
แล้วก็สถานที่
กว่าที่วัดศรีเนี่ยพวกกูเมียวในเนี่ยก็
ถวายตางตรงนี้นะ แล้วก็ <laughs> พระอาจารย์บางองค์จะขึ้นได้หรือเปล่าสูงมากเลย
น้องมันได้ตกถูก เป็นสถีลงตันแล้วก็ยอกเรามีเงินมีคำตันแล้วก็ยอกมียาทุอานะอย่าดัน
ข้างบนนะใส่ ที่ พระธาตุนะ โอ้โหพระวินีที่มีข้าวหลาม
ก็ยอกมาเป็นเพราะว่าคนไหน
<laughs> สุดยอดไปเลยท่านผู้ชม เราก็ไม่เคยเห็นขอโทษด้วยนะ
เรามัวตันแล้วก็ยอกเพราะว่าสังตายก็จะทุก
ข้าวเหนียวใหม่โอ้โหเนี่ยข้าวเหนียวข้าวใหม่ๆแล้วก็คล้ายๆกับ
ในเพราะว่าอันนั้นเลยมาเป็นคนใน
ข้าวใหม่น้ำใหม่แต่ละองค์มาก็ถวายข้าวหลามไปเลย
ก็สองมาเป็นที่
เชิญประมาณ5 องค์นะพระอาจารย์แต่ละหมู่บ้านโอ้โหนี่แปลกมากท่านผู้ชม
ถามว่าถึงจังว่าเลยมาเป็นคน เขามาเป็นเพราะว่าคนนั่น
โหเราก็ไม่เคยเห็นนะแบบนี้
เขามีตั้งเสียน่ะ
โอ้สุดยอดครับ
เขาเคยลงเมืองงาก็ไหลเคยก่อนลงเมืองสางก็ไหลเคยลงเมืองกลิสันก็ไหล
ข้าวใหม่ข้าวใหม่ส่วนมากจะเป็นข้าวใหม่ๆดังนั้นเลย
เคยขึ้นเป็นก้นก็เขาถูก กับเขาทางก็ไหลเคย
Now we will
เป็นผีก็ไหลเคยเป็น
hear this the ordinary hall.
สางก็ไหล เขาถูกว่า
Yeah, I think in English, yeah, is that correct or not?
คน เคย เขาลงไปเลยก็เขาคัดใจกัน
I'm not sure.
มา
This is ordinary hall when the novice is
มันเป็น มันเป็นตั้งเสีย เขามาเป็นก้นนี้
20 years old, so to become the monk, so they have to attend this ordinary hall to become the monk and more powerful.
เขาตั้ง ขึ้นลงกว่าตั้งใจ ในสอง มันตกถูก มาจาก พวกสีก้อนได้ ลูกตีนรับในกว่าตีน
So they have to practice the law of the monk is 1
รับใน แค่ต่อแก้
200, yeah, maybe 200, yeah,
ลูกตีนเลี้ยงนี้กว่าตีนรับในกว่านั้นต่อแก้
200 of rule, yeah, for practicing medicine and
ก็เป็นไหนแต่ว่าพวกของเขา
to be a monk. For novice, it's only 10 rule.
มี ในแต่ว่าห้องหมอใจอะไรที่จังเป็นพิษเป็นเอาอย่างเป็น
There's no, yeah, 10 rule for the novice.
ก้าแต่ที่เป็น
After
ก็จังเป็นนี้
have been to be a novice
ที่ของเขาก็จังเป็น
10 years, so to become the monk.
ในก็ เพื่อ ในเพราะศาสนาอยากเป็นอยู่ว่าหันวิญญาณอัตตาเนี่ยก็เพื่อใจตัณหา
โอเค ก็รอติดตามชม
ขับแค้นใจผีเหนียวนั่นเลย
การเคลื่อนไหวงานโรงเรียนวัดบ้านแงนนะแล้วก็ไปทักทายยูทูบเบอร์หลายๆคนที่เข้ามาก่อนแล้วนะ
ก็คือหาตัวเจ้าเขาก็ มัน ของกันที่เป็น
แล้วก็สามารถรับเชิญดื่มกาแฟแล้วก็อันนี้คืออะไรครับ โอ้โห มันแก้วลาว โอ้โห สุดยอดเลยนะ ของแปลกมากครับ กลุ่มกระเต่า มีลายหมู่บ้านเลย เอาหนูช่วยจอยยงอ่ะนะคุณนักคนกันแค่ไหนคุณใจเนอะ ต้อนรับเข้าสู่นี่คือสวัสดีครับไอเด้ครับเป็นไงครับไม่ค่อยยิ้มเลย
โอเค 10 อืม
ลาดพอไงเป็นชื่อไว้
ราชา
สบายดีวะ
สบายดี
สบายดีนะไอเล็กไม่ค่อยเอากล้องนะช่วงนี้นะไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ วันนี้จะได้เจอยูทูบเบอร์หลายคนนะ เตรียมพร้อมวันนี้หนุ่มหล่อวันงานต้องต้อนรับอย่างดีนะ นั่งเลยเนาะ เอาละครับตอนนี้ก็หลังที่มาถวายแล้วก็ช่วยกันย้ายเข้ามาที่ห้องครัว ช่วยกันก่อนนะครับอันนี้คือสำหรับที่ต้อนรับแขกอย่างดีเลย ส่วนมากจะเป็นไทยเหนือนะหมู่บ้านตรงสี่ของเรา มีน้องหอมคำมาด้วย นี่ก็มีข้าวแรงขึ้นมาด้วยนะ เอาไว้นี่ก็ได้นะเอาไก่จับที่นี่เนาะเอาไก่ตั้งเนื้อสูงนี่นะ ไก่เนื้อนี่เนาะ ไปยกมาเลย ไหนกันได้ก่อนแหละหนูยกมาใส่อะ <laughs> กำอะไรบนตึกตาหนูรู้เจ้าพงเจอมาใหม่ตีตึกตาหนึ่งไงนี่ จัดไปเลยเต็มที่เลยครับวันนี้ครับ เดี๋ยวขอเปิดเฟซดูก่อนว่า ใครทักมา หรือว่ามาไม่ถูกวันนี้นะมีอีกหรือเปล่านะ นี่ครับของที่ถวายแล้วก็ช่วยกันย้ายเข้ามาที่ในครัวเพื่อจะทำอาหารได้หรือเปล่าแค่นั้น ไอ้เล็กเหนื่อยไหม สู้ๆนะครับไอ้เล็กนั้นไม่ค่อยยิ้มเลยสวัสดีครับก็หลายหมู่บ้านมาครับที่มารวมตัวสามัคคีสำหรับงานบุญแห่งวัดวันแงนวันนี้นะ ก็ <laughs> อันว่าไปเข้าโน้ตั้งเหนือมาเอามาทางเหรอ ขอถ่ายสัมภาษณ์ที่เข้าพื้น เข้าแรงพื้นแห่งหมู่บ้านต้งสีของเรานะท่านผู้ชม รอค่ะ <laughs> เรียกกับบุญโถยอ เข้าแรงพื้น <laughs> นี่ครับหมู่บ้านต้งสีนะจากหมู่บ้านต้งสีของเรานะเข้าแรงพื้น แล้วกลุ่ม ยูทูบเบอร์ต้งสีจะมาหรือเปล่านะ อ้าวจะช่วยทางนี้อีกหรือเปล่า จัดไปแล้วก็ชิมข้าวแรงคืนนะสำหรับวันนี้ก็กำลัง คนกำลังขึ้นมานะร่วมทำบุญร่วมจิตร่วมใจสำหรับบรรยากาศตอน เช้าวันนี้นะครับ โอ้โหนี่ครับสุดประจำ <laughs> เฮ้ยด่วนมันเงี้ยมาจอมแน่มาแน่ โอเคกูก็พร้อมแล้วค่ะ พอพร้อมอย่าลืมยุ่มนะ <laughs> โอเค be smile be smile โอเค ready ready ติดนิดต้อง capture โอเคเดี๋ยวผมฮะ ติดนิดต้อง capture 1 2 3 caption ในกูก็อย่าลืมยุ่มค่ะ 1 2 3 caption ติดนิดต้อง capture โอเคแล้วค่ะงามอ่ะ
ปนหลัง
<laughs> แล้วก็จะได้กินข้าวแรงพื้นแห่งต้งสี่ของเราก็เต็มพร้อมแล้วครับตอนนี้ยังเช้าอยู่นะครับท่านชม ก็ตอนเย็นๆนะจะมีคนมาเยอะกว่านี้อีก โอ้สวยงามตามท้องเริงเลย โอ้หอมเตี้ยเสียวมัน <laughs> กลิ่นหอมมากเลยนะข้าวแรงพื้น รู้สึกน้ำลายไหลนะสำหรับข้าวแรงพื้นแห่งหมู่บ้านต้งสี่ กลิ่นหอมมากเลย ฮาเบอร์ใส่เครื่องกันเนอะกัมเลย <laughs> เขาก็ห้าปลายบานนะใส่บานเดี๋ยวได้เลยน้ำลายไหลแล้วเนี่ย <laughs> ใส่นุ่มพอง <laughs> อ๋อใส่จี้จี้ค่ะโอเค
อีก่อน
อันนี้น้ำขิงอ่ะเนี่ย
อ๋อ
อ๋อใส่ข้าวจี้จี้นั้น
อ๋อ
โอเคลองชิมก่อนนะครับข้าวแรงพื้น อ๋อนี่ค่ะ อ๋อนี่ครับ
น้ำสูงค่ะลูก
ใส่อินครับ แล้วค่ะพี่ค่ะ
พอพี่ใส่ละ
เอาค่ะเอาพี่กลมผมมากเลย
ใส่ก้อยขันอ่ะ
เอาค่ะ
คือน้ำปลาใส่มีนั่งไหนใส่
อ๋อจับเอาขาอยู่เนาะ น้ำหัว <laughs> เอาชิมก่อน
จิ้มเนี่ยป้อม
โอเคโอเคแค่นั้น ซาไหมสมัย <laughs> อ๋อกินด้วยกันนะ <laughs> จำด้วยกันนะสูนนี่กันนะยังจางกูเถอะ <laughs> โอ้เสียงเพลงหลังนะครับ อร่อยมากเลยรสจับถึงรสนั่นใส่เกลือน้ำของมาแล้วพวกครัววันเย็นอันนี้คือบรรยากาศเบื้องหลัง นี่ขาหมู ต้มยำขาหมู ต้มยำตีนหมูนะแล้วครับชาวบ้านมาช่วยกันด้วยนะทางนี้คือบรรยากาศเบื้องหลัง ล้างจาน <laughs> ช่วยกัน เอาจิตเอาบุญนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ได้ถ่ายใกล้ๆที่ดนตรีไม่ได้พอดีเสียงเพลงดังมากนะแล้วก็ผิดลิขสิทธิ์ด้วย เดี๋ยวก็ถ่ายบรรยากาศตอนทำบุญลงอุโบสถตักบาตร เน้นน้อยประมาณ 60-70 นะ เสียงเพลงดังมากเลยท่านผู้ชมโหสุดยอดในงานนี้นะ แล้วก็ได้เจอสาวๆวันงานของเรานี่ไง เป็นไงหวัดดีน้องหอมหนุ่มนี่แน่โอ้ เป็นไงสาวๆสบายดีไหมทักทายสวัสดีก่อนนี่
สวัสดีค่ะ
นี่ไงน้องหอมกับน้องคำเหลา เอาอีกคนหนึ่งเหลาวัน
สวัสดีค่ะ
นี่แน่ เอาแล้วก็เริ่มร่วมงานนะครับ โอ้ยังมีอีกเยอะทั้งหลังมีอีกนะสาววันงานเราตอนนี้รอยูทูบเบอร์คนใหม่ยังขึ้นไม่ขึ้นมาสักคนเลย หวังว่า10 โมงน้องอามนนท์จะมานะแต่ไม่รู้ว่าน้องแป้งยังไม่ตอบโต้อะไรเลย จะเข้าร่วมสู่งานนี้หรือเปล่านะ นี่ข้าวแรงพื้นอันเป้าได้กินข้าวพื้นได้ไหมเนี่ย หวานหนักเอ้ย <laughs> อันนี้คือข้าวหนมปาด แต่ว่าขนมครก
จังเตอะข้ามกันนะ
อ๋อนี่ตักน้ำสูใส่เลย เข้าแถวเข้าแถว โอ้เสียงเพลงรังมากเลยนะ ไอ้ลุงปิดป้ายไอ้ลุง อยู่นี่ไปตัก ไปลงมามาตักเขามา
ใครกัน
มาถ่ายกันเลยเอาเดี๋ยวทักทายครับไหวสูงค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนวัดโรงเรียนครับสวัสดีครับสามสาวเป้ากาดน้องพองที่
น้องเก่งหอม
เก่งหอมสามหอม
จันหอม
จันหอมโอเคผมคิดว่าสามหอมอีกแล้ว แล้วก็น้อง คำลาวนะ อ๋อเจ้าตุกปีที่ขึ้นมาตุกปีมันกลับมามุ้เนี่ย โอเค โอเคยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนวัดบ้านแงนของเรานะวันนี้นะ ตรงเรามาเขาวัดต้องล้างมือก่อน <laughs> ฮะ อ๋อมีในแสดงมาตั้งปุ่นเนาะตรงสีปุ่นเนาะเอาละนะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนู้นเดี๋ยวตรงสีทางข้างๆตรงสีเข้าแรงพื้นพาไปเลย พาน้องๆไปล้างมือก่อนนะก่อนจะไปกินข้าวหนมเดี๋ยวต้องใช้มือหยิบหรือเปล่าไม่รู้ ทางนี้ครับบ้างเนี่ย กำห้องเพลงก็พุกก็พุกไปปองเนอะ
เอาตุ้ย
โอ้งามเตะงามเตะมากกว่าถ่ายมัน
หนึ่งสอง
ไป แล้วค่ะ ติดนิดดง capture ไอ้โทไอ้ยังนี่วะ ไอ้โทมาติดไอ้หมูเลี้ยงไปไกลกันมั้ย เอาเตะก่อนเตะก่อน one two three capture one two three capture เอาไหมติดนิดตรง get ซื้อภาพ ภาพโอเคแล้ว
เนื้อตุ้ยกันน่ะ
เดี๋ยว ยุ่มกูก็แถบตอนนี้นะตัวเนี้ย
ยุ่งบอกมาก่อนทีนะ
ยุ่มมายุ่มมาเอาไปส่งมันไปตั้ง
สองทาไปก็แน่
เฮ้ยสองท่าไปกะ
เนื้อ
รับสิงนี่ มาเลยนังแสงเสียงดีมีเงา ปอ นั่งไงนั่งไงนั่งไง มาในกองแล้วหาอะไรกัน เชิญนั่งเชิญนั่งเชิญนั่ง เข้าแถวเข้าแถว สุมาอยู่ตั้งขึ้นกลางเลยเหรออยู่ตั้งจำดัวในติ๊กติ๊ก โอเคพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง โอเค one two three capture ครับ one two three capture เอาใหม่ one two three capture โอเค งามอ่ะงามกันได้ขึ้นงาม หนูตัวอ่ะ
One two three แกเถอะ
หายจากคนนี้เนอะก็มเก็ตซื้อสกูใหม่ โอเคเตรียมพร้อมไปต่อ ก็กำลังจะเข้าสดแล้วครับตอนนี้ครับ เอาละครับกำลังจะเปิดพิธี ที่สวดมนต์สวดคาถาที่นี่นะครับ ฮะ เชิญกันนั่งไงครับตอนนั้นน่ะ